สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณพีระพีระมานนะคะ เป็นนักธุรกิจด้านอาหาร คำนี้อาจจะเป็นคำใหม่ของน้องๆคำว่านักธุรกิจด้านอาหารคืออะไรคะ
คือเราทำเราเป็นผู้ทำอาหาร
ทำอาหาร
อ่าทำอาหารทำอาหารให้คนทานทำอาหารให้คนทั้งโลกทาน
อาชีพนี้หรือธุรกิจนี้เนี่ยเราเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้คะ
ฮะ คืออาชีพนี้ครับ ถ้าเราทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเสริมเริ่มต้นอย่างแรกเลยคือเราต้องชอบอาหารก่อน ถ้าเป็นคนชอบทานเป็นคนที่มองเรื่องอาหารและเห็นว่าน่าสนใจเนี่ย
ค่ะ อืม
สามารถเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นร้านทั่วไปที่เราเห็นขายข้าวผัดนั่นก็คืออาชีพที่เป็นธุรกิจอาหารเหมือนกันทีนี้ในการทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณชอบทำอาหารแล้วคุณมายืนมายืนทำเสร็จ
อืม ค่ะ
ในส่วนหลายๆส่วนของของธุรกิจอาหารมันต้องประกอบด้วยคนทำ
ค่ะ
นะครับพอมีคนทำเสร็จก็ต้องมีความสะอาด
ค่ะ
มีความสะอาดเสร็จก็ต้องมีการขาย ซึ่งในการทำธุรกิจอาหารจริงๆเนี่ยสี่หน้าที่หลักที่จะมาเลยก็คือเชฟ food sci นะครับเอ่อการจัดการอุตสาหการ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนักขายเซลล์
ค่ะ แยกเป็นส่วนๆเชฟนี่ก็คือคนปรุง
ใช่
คนปรุงรสชาติทำยังไงให้มันอร่อย
ใช่ครับ
ค่ะ Food Science คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
Food Sci คือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสะอาดการการถอดสูตรเชฟทำมาแล้วอร่อยจังเลยแต่เราอยากจะทำเยอะๆเพื่อให้คนอื่นได้รู้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องเอา food sci มาเพื่อมาบอกถอดสูตรนะความสะอาดเป็นยังไงสูตรอย่างนี้เราต้องควบคุมคุณภาพยังไงนี่คือหน้าที่ food sci
แล้วในเรื่องของการเก็บให้ได้อยู่นานได้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็ยังมีนักจัดการอุตสาหการ
อืม
ตอนเราผลิต
ค่ะ
เราต้องมีคนที่คอยดูว่าวัตถุดิบตัวนี้เข้ามาหรือยังวัตถุดิบตัวนี้ดีไหมอย่างเงี้ยครับคือนักจัดการอุตสาหกรรมซึ่งอยู่ในไลน์ผลิตของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะมีคนที่คอยเอาไปขายให้เรา
ค่ะ
ครับผมก็เซลล์
เซลล์
นั่นคือทีมเซลล์ใช่
ค่ะก็คืออยู่ในส่วนของทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในธุรกิจอาหาร
ใช่ครับ
แล้วน้องๆอะค่ะคนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับธุรกิจอาหารเนี่ยเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของเชฟน้องเขาจำเป็นไหมคะว่าต้องเรียนในเรื่องของด้านอาหารเนี่ย
โอ้ไม่จำเป็นเลยครับ
ค่ะ
ขอแค่น้องเป็นคนชอบทานอาหาร
ค่ะ
พอแล้วขอให้ชอบทานทอดไข่เจียวเป็นอย่างเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ
น้องอาจจะวันหนึ่งน้องเดินไปไปเจออะไรนะบอกเฮ้ยจริงๆดอกไม้ตัวนี้ใส่ไข่เจียวก็ได้นี่
อืม
แค่นั้นก็เป็นจุดเริ่มที่ที่ที่น่าสนใจได้
คณะอะไรที่อยากแนะนำให้เด็กๆเข้าไปเรียนคะ
ถ้า ถ้าให้ถ้าให้เข้าธุรกิจอาหารเนี่ย
ค่ะ
food sci ได้
Food Science ค่ะ
food sci ครับการจัดการอุตสาหการพวกนี้ได้
ค่ะ
food sci การจัดการอุตสาหกรรม marketing ก็ได้
Marketing ก็ได้
marketing ก็ได้แต่ผมก็ยังทิ้งทะผมก็ยังบอกได้เลยว่าขอให้ชอบในเรื่องอาหาร
ค่ะ คือถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ชอบอาหารแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจอาหารได้เลย
ใช่มันจะทำแล้วมันจะรู้สึกว่าอาจจะเออไม่มีความสุข
ทำไปวันๆค่ะ
นะครับแต่เวลาเราได้เห็นอาหารเรา เฮ้ยเนี่ยมันเป็นอาหารที่เราคิดนะแล้วคนอื่นก็บอกว่าอร่อยด้วยโอ้โหมัน
ค่ะ ถ้างั้นจะมองว่าความท้าทายของอาชีพเนี้ยค่ะของธุรกิจอาหารเนี่ยความท้าทายคืออะไรคะ
เอ่อความอร่อย
ความอร่อย
อ่าความอร่อย
ค่ะ
หนึ่งถ้าคุณทำให้อร่อยสอง เราส่งไอ้ความอร่อยเนี้ยไปถึงคนที่เขาอยากทานให้อร่อยเหมือนกันได้ยังไง
ที่ที่เขามี taste เดียวกันกับอาหารตัวนั้น
ใช่คือสมมติวันนี้เราทานอร่อยสมมติอาหารเก็บอร่อยมากเลยตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้คนเชียงใหม่ได้ทานอาหารที่อร่อยเหมือนกับที่เขานั่งทานที่ภูเก็ตอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นเป็นโจทย์ที่เราต้องทำ
ทำยังไงให้ความอร่อยและคุณภาพเดียวกันเนี่ย
เหมือนกันเลยไปถึงที่นู่นใช่ครับ
ส่งต่อไปยังอีกที่หนึ่งได้ อ๋อค่ะถ้าอย่างงั้นเนี่ยอยากให้พี่พีระค่ะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะทำธุรกิจอาหารหน่อยสิคะ
ครับผมเอ่อพี่อยากให้น้องเริ่มก่อนครับถ้าชอบอาหารอยากทำอาหารคิดว่าวันหนึ่งเราจะทำธุรกิจหรือที่บ้านมีให้เริ่มเข้าครัวเลยไปทำให้ครัวเละเทะ ไปทำซะแล้วน้องก็จะรู้ว่า อาหารที่น้องชอบแล้วน้องอยากจะส่งอาหารตัวนี้ไปให้คนอื่นเนี่ย มันคืออะไร ครับผม
ค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวกับธุรกิจอาหารในวันนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆมีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมกับธุรกิจนี้ วันนี้ขอบคุณพี่พละมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ